รักเมียก็ต้องทำ เวียร์ ศุกลวัฒน์เผยชีวิตหลังแต่งงาน แฟนคลับเห็นยังต้องเซว เป็นพ่อบ้านเต็มตัวแล้วค่ะสำหรับพระเอกซุปตาร์เวียร์ ศุกลวัฒน์เพราะหลังจากที่แต่งงานกับสาวสวยนอกวงการอย่างวิกกี้ ก็ดูเหมือนว่าชีวิตนั้นจะแฮปปี้สุดๆ และในตอนนี้ยังขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งอีกด้วย โดยล่าสุด ยี่สิบเก้า สิงหาคม เวียร์ได้โพสต์ภาพขณะที่กำลังนั่งอยู่บนรถ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า สายพ่อบ้าน หมาเป็นหวัด พาหาหมอ แวะเอาผ้าไปซัก รับผ้ากลับบ้าน แวะออกกำลังกาย เย็นไปถ่ายงานต่างจังหวัด นี่คือหนึ่งวันของลุงครับ ฮ่าฮ่าฮ่า love you พร้อมกับแท็กหาสาววิกกี้ หลังจากนั้นสาววิกกี้ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า Love and miss you too ค่ะ เดี๋ยวมีประชุมเสร็จแล้วมารับไม้ต่อนะคะ ขับรถปลอดภัยนะคะ หลังจากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ สรุปทุกสิ่งคือรักภรรยามากค่ะ ภารกิจแน่นมากค่ะ รายงานตัวกับภรรยาอย่างใกล้ชิด ลงท้ายด้วยคำบอกรักหวานไปอีก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ